สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวตุ้มหยุดงาน มาหาเห็ดเขียวฝนอีกแล้ว พุ้นห้าขัว ผู้ใดก็มาหาอีกผู้หนึ่งพุ้น ป่านี่นึกว่ามันสิมีสาวตุ้มผู้เดียว ยังมีผู้หนึ่งอีกอยู่พุ้นอยู่นี่ เป็นตาซังแท้ พุ้นเขาก็มาหาคือกัน 9 โมงเช้าได้นี่ เป็นเวลา Switzerland เนาะ ฝนก็ตกย้อยหน้าเด้พี่น้อง แต่ว่ามันอยากมาเนาะ มันหยุดมื้อเดียวก็ซ่าง นึ่งข้าวใส่ติบ เหน็บซิ่นใส่แอว แล้วก็ได้กะต่ากะค้อนมา ดองดอง พวมสิหา แงกไปปะเห็นผู้ชายผู้หนึ่ง ผู้น่ะ ไคโตบ่เปิดดากเหี่ยว มันฝนตกเนาะ มันก็สิเหี่ยวดู ไคโตบ่กองดากเหี่ยวให้เขาเห็นดาก โอ้ยเนาะ คันผู้บ่าวเลยเห็นดากแล้ว ว้าย จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ โอ้ย เห็ดก็หลายหลายพี่น้อง แต่ว่าก็มีแต่เห็ดเบื่อ เกิบข่อยก็หนัก 2 กิโลแล้ว เฮาก็สิย่างเข้ามา ซ่างเป็น เอาอันแป้งมาขูดกกไม้นี่ มันสิได้เลขบ่ เบิ่งเด้อ นำสาวตุ้มมาว่าสิได้เห็ดจักดอกมื้อนี่ แต่ว่าป่านี่ถืกสเปคแล้วล่ะ เป็นตามีนางไม้หลายคักป่าแหม ฮ้องหากันกู้ เพิ่นว่าเด้ ไปหาเก็บก่อนเด้อ อันนี้ก็จักเห็ดหยังพี่น้อง ตะเปาะแตะแปะ คือจั่งเห็ดผีปอบนี่แหม ตั้งชื่อเอาเองเด้ บ่ฮู้จักดอกเห็ดผีปอบเป็นแบบใด แต่ว่ามันเป็นเห็ดพิสดารนะ มันงามดีนะ กินบ่ได้ดอกเด้อนี่เด้อ อย่ามาเบิ่งคลิปวิดีโอ คลิปยูทูบสาวตุ้มละ ว่ากินได้ ไปกินละตายทำมา บ่ฮู้จักนำเด้อ กินบ่ได้พี่น้อง กินบ่ได้ เห็ดสีชมพูไหมพี่น้องไหม ถืกใจสาวตุ้มคัก คันว่าเป็นสีชมพูสีม่วง ถืกสเปค เพราะว่าเป็นคนมักสีนี้เนาะ เห็ดน้ำหมาก ดอกงามงามเด้ เห็ดน้ำหมาก ดอกยางงาม แต่ว่า โอ้ย มีขี้สีกขี้จื้นบ่พุ้น ขี้สีก หรือขี้จื้น โอ้ยโอ้ย ลม ก็คือโคลนบ้านเรานั่นแหละค่ะ ขี้สีกนี่ส่วนใหญ่จะใช้อยู่ที่ชานเรือนนะ ส่วนขี้จื้นนี้ก็คืออันนี้เรียกขี้จื้นได้ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นป่าตัดไม้ เขาก็จะตัดไม้ไปแล้วนะ ก็จะมีทางรถ รถสำหรับลากไม้นะ เขาจะไม่ใช้ช้างลากซุงเหมือนบ้านเรานะ ก็จะใช้ทางนี้ทางเดิน ทางเดินรถ เห็ดโคกได้นี่พี่น้อง เห็ดกอแหม ดอกน้อยมันก็มีอยู่
สวยแต่ห้ามกิน
เห็ดน้ำหมากได้นี่พี่น้อง กินได้อยู่ ดอกนี่แฮงกำลังเป็นสาวนี่แหม อย่างงามเลยแหมพี่น้อง แข็งจดทดอยู่เด้ งามอยู่ โอ้ยเนาะ เห็ดบ่มีแหมพี่น้อง นี่คือป่าไม้ที่เพิ่นตัดแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ปลูกเสริมเนาะ ผู้ชายคนนู้นเห็นหลังไวๆไป เธอสิไปไสบุ แต่ว่าสาวตุ้มเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ทางพุ้นใส่เสื้อสีส้ม บัดนี้หายไปล่ะ มันผีสางนางไม้วะ คันว่ามานำกันก็บ่แม่นนะ เพี้ยขอนดินพี่น้อง เห็ดขอนนี่เอาไปซุปเห็ดขอน <laughs> เนี่ยพี่น้อง บานเพอเวอร์อยู่แวนคันยูแหม บักย้อยหนึ่ง เห็ดหยังบ่นี่ สาวตุ้มบ่ได้เอาไม้เซลฟี่มา ก็เลยบ่ได้แตะต้องสัมผัสเธอเนาะ เด้ อันนี้ครอบครัวหนึ่งเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิกินได้หรือบ่ได้ แต่ว่าอันบ่ฮู้สาวตุ้มก็บ่ไปแตะต้องเธอดอก ก็ให้เธออยู่ของเธอแบบนี้ล่ะ แล้วก็นี่สองดอก อันนี้เห็ดเผิ้งอยู่ แต่ว่าสาวตุ้มบ่เอา มันเฒ่าแล้วเนาะ เนี่ยสามดอกนี่งาม แล้วก็ดอกพุ้นพอโตอยู่ผู้เดียว นึ่งข้าวมากินพร้อมเด้อพี่น้อง แต่ว่าฝนตกเนาะ ตกก็ตกต่อเรื่องของฝน คนก็ใส่เสื้อกันฝนอยู่ ย่างไปต่างมาย่างเล่นพี่น้อง สาวตุ้มมักป่า มักเข้าป่า ได้บ่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ขนาดฝนตกยังมา โอ้ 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 ล้ม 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 ห้วย ห่า ขาหักอยู่ในป่านี่ ตายได้เนาะ หักแล้วหักอีกบ่ <laughs> ปื๊ด หลืบอีหยังเนี่ย คือมางามแท้ กกไม้กกนี่หลืบเนี่ย มัน คันแม่นบ้านเฮานี่เนาะ ฝนตกจังซี่เนาะ มีอึ่งเนาะ อึ่งเผาแหม เข้าไปอยู่ในหลืบเนาะ กกไม้ กกบักใหญ่พี่น้อง พุ้นนะ มันกำลังเปลี่ยนสีเนาะ ใบไม้สิโลนสิร่วง ทุกซอกหลืบของหัวใจ เด้ หลืบ งามเนาะ มาถ่ายรูปป่าให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าบ่มีเห็ดดอกพี่น้อง มีอยู่ มีแต่เห็ดตะเบือ ก็มาย่างเล่นนะ มาย่างเล่นกับสาวตุ้ม อย่ามีหมีนะ สาวตุ้มย้านหมี แล่นบ่ทันดอก ถ้ามีหมี หมีใหญ่ <laughs> หมีควาย <laughs> หมีควายใหญ่ <laughs> หมีควายใหญ่พะนะ ว่าซ่างเป็น <laughs> ซ้ำว่าพามาเก็บเห็ด พามาเก็บเห็ดกินบ่ได้เนาะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ดอกเห็ดแต่มันจักเห็ดอิหยังนะ ฮะ อันนี้คู่เห็ดคู่รักเนาะ เพิ่นมักกัน เพิ่นก็ซิ่งกันอยู่ อันนี้อยู่ผู้เดียว แล้วก็อันนี้อยู่ผู้เดียว เห็ดพ่อใหญ่แม่ใหญ่คือใดบุนี่ ดอกบักใหญ่พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ดอกเห็ดแหม เห็ดฝรั่งก็ดอกใหญ่เนาะ เห็ดคนไทยมันก็ดอกบ่ใหญ่ <laughs> พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่อยู่พี่น้อง เบิ่งแหน่ ดอกบักใหญ่ คันยู คันยู ภาษาอีสานวันละคำ คันยูก็คือร่มนะคะ ทางภาคเหนือเขาจะเรียกคันจ้อง ภาษาอีสานก็เอิ้นคันจ้อง พุ้นละบางหมู่บ้านเนาะ คันยู คันฮ่ม คันจ้อง ร่ม เพิ่นว่าเด้ สมัยซุมื้อ อันนี้สงสัยสิเป็นเห็ดฝาแฝด ติดกันอ่อนตอนไหม มันติดกันเด้พี่น้อง มันเป็นฝาแฝด เนี่ย มันติดกันเลยเด้ บ่แม่นเกิดใกล้กันเด้ ติดกันนะพี่น้อง เห็ดฝาแฝด สีเดียวกันเลยกับสีใบไม้เนาะ เนี่ย อันนี้เฒ่าละ อันนี้เฒ่าสุดฮวบละ อันนี้กำลังสิเฒ่า <laughs> ส่วนอันนั้น นี่อยู่ผู้เดียวทั้งผู้ โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง บ่อนมันย่างง่ายๆ บ่ไปเด้ มักยาก มาย่างบ่อนมันย่างยากเนาะ เหยียบไม้แตกโปะโลด โอ้ย เห็ดน้ำหมากป่านี่บัดพี่น้องเอ้ย เอาบ่แล้ว หลายคัก เห็ดน้ำหมาก พุ้นน่ะ เต็มดินอยู่ แดงจึ่งขึ่ง เห็ดกินได้จิบบ่ล่ะ มีแต่เห็ดกินบ่ได้ ยังเต็มดินอยู่ สาวตุ้มสิไปป่าใหม่พี่น้อง ป่านี่คือสิบ่มีแล้วล่ะ มันเป็นจั่งใด มันหึมเนาะ ฝนตกหลาย กะเบิ่งป่าเอา บ่ต้องมีเห็ด <laughs> ยังบ่ทันได้เห็ดจักดอกอยู่เด้พี่น้อง ไปป่าใหม่เนาะ บ่อึดบ่อยากดอกป่าเห็ด มันสิมีเห็ดบ่เท่านั้นล่ะ ป่านี่ก็ลาแล้ว เห็ดสีเขียวพี่น้อง กินบ่ได้เด้อ อย่าไปกินเด้อ มันสิตายเด้อ หาเห็ดไม่ได้ก็เอาวิวสวยๆ ไปชมนะคะ เบิ่งวิวเอาเด้อพี่น้อง วิวหาเห็ดสาวตุ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครึ้มอมหมอกอมควันเนาะ นั่นน่ะ คือป่าที่สองที่สาวตุ้มจะเข้ามานะคะ ดูลักษณะป่านะ จะไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นไม้โทนสูง ต้นสูงชะลูดต้นเรียวนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นไม้เล็กที่เป็นไม้ทึบนะคะ ฝั่งนู้นก็เช่นเดียวกัน อันนี้จะเดินลำบาก เพราะว่าแดดมันไม่ส่องเข้ามาแล้วพื้นมันแฉะนะคะ เดี๋ยวสาวตุ้มจะลองเข้าตรงนี้ดูซิว่ามันจะมีสักดอกไหม เมื่อกี้เห็นคนสองคนเดินเข้ามาเหมือนกัน เขาหายเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีสักดอกไหมคะ แต่ป่าสวยนะคะ สาวตุ้มชอบเนี่ย ป่าโปร่งแบบนี้มันก็ทำให้แสงทะลุผ่านนะ เมื่อกี้ป่ามันมืด เข้าไปแล้วมืดเลยค่ะ มันแสงไม่ทะลุ ต้นไม้ก็จะเป็นต้นไม้จ่อยๆ เนาะ ไม่ใช่ต้นไม้อ้วน ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะ ฝนก็ย้อยหน้าย้อยตาอยู่ ไม้ต้นสนนะคะ เอาไปนึ่งใส่ปลาน่ะ ปลาลงลี เพิ่นเอาไปนึ่งใส่ปลาเฮ็ดหมาก แกงปนกันกับเห็ดแนวอื่นก็แซ่บอยู่ ไปหาเห็ดปวกบ้านเฮาเนาะ เห็ดปวกใหญ่ ป่าแนวสิ โอ้ย ไม่มีสักดอก เนี่ยก็เห็ดอะไรไม่ทราบค่ะ เต็มอยู่ สวยสดงดงามเป็นชั้นเป็นกอนะคะ เกิดอยู่ที่โคนต้นสนที่เก่าแล้วนะ ต้นสน ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเห็นยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ต้นสนยังไม่ตายก็ขึ้นนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ วนรอบเนี้ย โอ้ย หนามเกี่ยวขา อ้าย หนาม หนามเนี้ยเกี่ยวขา เต็มเลยค่ะเนี่ย เห็นไหม หลายคักขนาด สาวตุ้มน่ะเห็นเห็ดนะ แต่ว่ารู้ดีแหละว่าเห็ดกินไม่ได้ แต่มันใหญ่เหลือเกินก็เลยพาเข้ามาดูนะ มันใหญ่มาก มันเป็นเห็ดมหึมาพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง จักเห็ดอีหยัง เบิ่งแน่ว่ามันคันยู เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง โอ๊ย ไม้ก็กอไว้ไปบ่ได้ เพี้ย แต่ว่าอันนี้มันเฒ่าล่ะ มันเพมันพังบ่ล่ะเนาะ สุสานเห็ดพี่น้อง เต็มอยู่ พุ้นน่ะ ก็เลยพาเขามาเบิ่งเนาะ เพราะว่ามันออนซอนมันใหญ่ ออนซอนของใหญ่ พุ้นน่ะพี่น้อง เฮ้ย คักบ่ ออกได้บัด ดูสิคะ กองทัพนกเต็มฟ้าเลย กำลังระดมพลกันบอกว่าเราไปไซบีเรียกันเถอะ ที่นี่เริ่มหนาวแล้ว มันบอกว่าหนาวแล้วนะลูกๆ โอ้ย ลูกข้อยยังบินไม่ได้ ไปได้ไงอะ ดูสิ นกเต็มเลยค่ะ เพราะว่าไซบีเรียมันร้อนไง เต็มเลยค่ะ นกตัวเล็กนู้น ฝั่งนู้นเต็มฟ้า แต่ละชนิดนกนี่นั่นนู่น โอ้ ดูสิคะ ดู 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 ดู
มันจะหนาวแล้วนะ
ปู๊ด เต็มเลยเนี่ย ไปลงทุ่งนาเขาตรงนู้นน่ะ โอ้ย เนี่ย ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีพี่น้องเอ้ย เข้าป่าหาเห็ด แต่ว่าบ่มีเห็ด ก็เลยย่างพาชมกกไม้เนาะ มีแต่กกงามๆ แหม คันแม่นบ้านเฮานี่ โอ้ย หนอนไม้มันมาเอาไปกินเบิดแล้วเนาะ เนี่ย ถ้าเขาตัด เขาก็สิปลูกขึ้นมาเสริมเนาะ ไม้ต้นสน ต้นเต็ง ต้นรัง บ่แล้วบ่จัก เนี่ย ป่านี่ก็สวย วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มากับน้องเขา น้องเขาพามาหาเห็ด เป็นคนชอบป่าเหมือนกัน สไตล์เดียวกัน ก็เลยมาเดินเป็นเพื่อนกัน กินข้าวไปเรียบร้อยแล้ว ห่อข้าวเหนียวกับหมูทอด แล้วก็ไก่ฝอย หมูฝอย แซ่บอร่อย เนี่ยป่าเห็ด แต่ว่า โอ้ย นี่ไม่ใช่ ผู้ใดเห็ดมันล้มป่าง้างเลย สวยไหมล่ะ ป่าเห็ด แต่ว่ามันไม่มีเห็ดหรอก แต่ว่ามันมาเดินให้ดูป่า พื้นมันก็จะเป็นมอสแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ สวยนะ หน้าร้อนก็ถ้ามาอยู่ตรงนี้ก็จะเย็นๆ อยู่นะ สาวตุ้มว่า นี่ก็กินไม่ได้ นี่เห็ดบานคำฝรั่งพี่น้อง เห็ดบานคำฝรั่ง งามบ่ โอ้ย เห็ดอะไรตอดปอดแปดแปดพี่น้อง <laughs> เห็ดตอดปอดแปดแปด งามบ่ งาม นี่ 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 ไม่มีเห็ดค่ะ โอ้ อันนี้เห็ดปวก จนว่าบาน บานคักบานแน่เห็ดปวก อยู่ในกองฟืน นี่มาเก็บไปเผาถ่าน งาม งามแต๊งามว่างามจาด โอ้ย จะลื่นล้ม ชอบป่าแล้วสาวตุ้ม อยู่ป่า อยู่ในบ้านกับอยู่ในวัดกับอยู่ป่า เลือกอยู่ป่า แล้วก็สิไปวัด โอ้ย มันงาม ก็ไม่ได้ไป
อุชชี่มันมีอะไร อุชชี่
อุชชี่มันก็มีศาลาที่เขาทำให้พระเจ้าแผ่นดินครองราชย์ 60 ปี แล้วก็ไปชมมิวเซียมโอลิมปิก
อ๋อ
แต่ว่า
ไม่รู้จักนะ ไปแต่ไอ้โลซานฟลอง
ก็ฟลองก็เดินลงมาหน่อย ก็แถวนั้นก็จะวิวสวยที่เขา
เออ โลซานฟลอง เราชอบไป
กินได้ กินแล้วตาย เนี่ยค่ะ เห็ด นู่น ยาวลงไปถึงนู่นค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ดอกใหญ่เพอเวอร์เพเว อุ้ย บักหลาย เห็ด อันนี้ก็เหยียบแตกมุ่นไอ้เนี่ย เข้าสู่บรรยากาศเมืองในหมอกแล้วค่ะ
โอ้ย ดีจังเลย เขาตัดออกแล้ว วันก่อนที่ยังไม่ตัดเลยที่มา
บัวดำ บัวแดง บัวลาย ที่นี่เขาตัดต้นไม้แล้ว ก่อนหน้านั้นตรงนี้มันจะมีต้นไม้ใหญ่เนาะ แผ่นดินง้างค่ะ ทีนี้เขาตัดเต็มอยู่ ภาษาฝรั่งเศสเขาเอิ้นว่าเห็ดขาแหล่ว่าซั่น ก็กินได้อยู่ แต่ว่าสาวตุ้มบ่เอา สิเอาแต่เห็ดผึ้งเขา พู้น ยาวลงไปฮอด เต็มอยู่นี่ พอดีได้แกงหนึ่งหั้นแหล้วคันเก็บ แต่ว่าก็บ่เก็บ
อุ้ยน่ะ ใช่ ที่เห็ดที่เราเอาไปดอง
ไม่ใช่
ใช่
ฮะ
ใช่เหรอ
ใบไม้ก็พวมเปลี่ยนสีพี่น้อง พู้น สีเหลือง ย่างลงค่อยก็ต้องเบิ่งหนทางเนาะ ย้านล้มเนาะ มาหาเห็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง เห็ดกินได้ เห็ดกินได้ก็มีอยู่ แต่ว่ากินแล้วตาย ก็เลยมาย่างเล่นซื่อๆ นี่ล่ะ ย่างไปนำหมู่นี่ล่ะ มันก็สิเปลี่ยนสีเนาะ กกอันไหนมันเปลี่ยน ย่างเบิ่งกะน่าเถอะมันมีว่าซั่น เพราะว่าเขาเจ้าตัดไม้บัดทีนี้ มันเลยบ่มีแหม มันก็มีอยู่แหล้วต้นเฟิร์น แต่ว่าเห็ดมันบ่มี มีก็มีแต่เห็ดผีบ้า เห็ดตะเบือเนี่ย เต็มอยู่นี่ กินบ่ได้เลยพี่น้อง โอ้ย มันก็เป็นเฟิร์นน้อยเนาะ เฟิร์นน้อยมันก็งามแม่นบ่นี่ เฟิร์นงาม บ่แม่นต้นไม้มงคลดอกพี่น้อง เป็นเฟิร์น แต่ว่ามันก็งามเนาะ อุ้มน้ำได้ดี ดอกสีเหลืองสีเขียว เนี่ย ก็สิเป็นแบบนี้ งามมาสั่น เป็นสั้นๆ เป็นทันๆ จังซี่แหมพี่น้อง นั่งเต็งนี่เปียกเบิดเลยเด้ เพราะว่ามันอุ้มน้ำเนาะ เห็ดมันก็มีอยู่แล้ว มันกินบ่ได้เนาะ เห็ดนี่ เนี่ย มันบ่แม่นเห็ดกะปูเด้ อย่าเข้าใจผิดเด้ กินแล้วตาย เต็มอยู่ บ่มีแล้วเห็ดพี่น้อง นี่ตามหลักมันก็มีหนามบักจับเนาะ อยู่ไสก็คือกัน ตามหลักมีหนามบักจับ อันนี้ก็ตามหลักก็มีหนามบักจับคือกัน Switzerland ขึงไว้ ขึง อันนี้ขึงเส้นสองลวดเนาะ ขึงลวดสองเส้น เพิ่นก็เฮ็ดอันนี้ไว้ คันต้องใส่เส้นที่สาม เพิ่นก็เอามาใส่อีก คันบ่ใส่ก็มีไว้สามหูเนาะ แต่ว่าใส่แค่สองหูนี่เด้พี่น้อง สิเป็นจังซี่ล่ะ ฮั้วเพิ่น ฮั้วฝรั่ง นี่ใส่สามเส้นนี่ ยามเพิ่นต้องการเพิ่นก็จะมาเติมขึ้น ยามเพิ่นบ่ต้องการก็แล้วไป แล้วแต่ว่าสิขังงัวน้อยงัวใหญ่เนาะ คันงัวน้อยก็ต้องใส่สามเส้น คันงัวน้อยก็ใส่สองเส้น เพราะว่ามันสิรอดเนาะ งัวมันรอดไปหากินนั่นกินนี่ ยามมันแปะป๋าแม่มันแล้ว มันก็ไปหากินหญ้าเนาะ พู้นเห็ดก็หลายอยู่ แต่ว่ามันกินบ่ได้พี่น้อง เนี่ย เพิ่นตัดต้นไม้พี่น้องเอ้ย อันนี้มันก็ขับรถ ตักรถเกตเนาะ มันก็สิเหยียบสปอเชื้อเห็ดก็บ่จักแล้ว ก็เลยบ่มี เห็ดให้หา บัดนี้บ้านหลังนั่น อยู่ในป่าเพิ่นก็ปลูกต้นไม้เด้พี่น้อง ปลูกดอกไม้นะ นะ คันบ่มีบ่อนนอน สาวตุ้มก็สิไปงัดเฮือนมันนั่นแหละนอน เด้ อันเพิ่นใส่แผงโซลาเรียมเนาะ ทั้งเทิง สำหรับใช้ไฟฟ้า มันก็สิมีเตาผิงเนาะ ก็สิมีโต๊ะกินข้าว มีฮางน้ำฮางหยังก็ว่าไป นั่นล่ะ นี่ก็เห็ดพี่น้อง เห็ดขนมดอกบัวบ่ บักใหญ่เลย ดอกท่อพระถาดพระเข่า กินได้ อันนี้เขาเอิ้นว่าเปียบเลอ เอิ้นว่าเห็ดขาแหล่ ภาษาฝรั่งเศสแปลออกมาเป็นภาษาไทยแล้ว เห็ดขาแหล่เพิ่นว่า นั่นแหละค่ะ บ้านเลี้ยงวัว เป็นโรงนานะ ก็คิดว่าเขาน่าจะใส่กลอนใส่ประตูหรือเปล่า ข้างบนนั้นก็เป็นแผงโซลาเรียม แล้วก็จะปลูกดอกไม้ไว้ที่หน้าบ้าน ที่ระเบียงบ้านนะคะ ไม่ได้เห็ดสักดอกค่ะ เหี่ยวแล้วใช่ไหม โอ้ย นู่นค่ะ เป็นปิกนิกรถบ้านนะคะ นอนในป่า นอนในป่า อยู่ในป่าก็มีความสุขดีนะ นั่งผิงไฟ อันนี้ก็เป็นไม้ที่เขาตัดแล้วนะคะ กิ่งก้านสาขาเล็กๆ เนี่ย สาวตุ้มไม่ทราบว่าเขาจะมาเก็บไปตอนหลังหรือเปล่า แต่ว่าต้นใหญ่เขาก็ลากชักจูงไปไว้ข้างถนนแล้วนะคะ ปีนี้ก็จะตัดเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ปลูกเสริมนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดทั้งหมดเลย ต้นเล็กก็ตัด เพราะว่า เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่ามันแก่แล้วเนี่ย เขาก็จะตัดออกหมด แล้วก็จะปลูกใหม่ แล้วก็จะใช้แทรกเตอร์มาลากไปนะคะ วันนี้สาวตุ้มก็ไม่ได้เห็ดอะไร เนี่ย เอาไปทำไม้แกะสลักอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้คือเป็น ก็คงจะหลายปีเนาะ ตามนับตามวงไม้อะนะคะ ส่วนอันนี้ก็ต้นเล็กก็ล้มพังพาบไป ขี้คันดอกก็มีนะคะ สำหรับวันนี้ การหาเห็ดของสาวตุ้มก็น่าจะจบลงที่ตรงคลิปนี้แหละนะคะ ก็จะมีคลิปอื่นให้ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่สาวตุ้ม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆ ที่จะตามมา สำหรับคลิปนี้ ลาไปแล้วค่ะ ด้วยเห็ดสีสวยงดงาม แต่อย่าไปกินนะคะ เดี๋ยวตาย สวัสดีค่ะ